อุ๊ยข้าวกล่องน่ากินมาก กล่องละ30-35เองนะคะ ที่นี่ ตลาดศาลาน้ำร้อนค่ะ ของไม่แพงนะคะ ของกินไม่แพง อาหารสำเร็จรูปข้าวกล่องนะคะ หน้าสถานีรถไฟธนบุรีค่ะ น่ากินน่ากิน นี่ตอนนี้ก็กำลังดูตารางรถไฟนะคะว่าเราจะไปขบวนไหนดี ตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีนะคะ สถานีธนบุรี เราจะไปนครปฐมค่ะ ไปเที่ยวงานพระปฐมเจดีย์กันนะคะ ก็ต้องดูให้ถี่ถ้วนว่าเราจะไปขบวนรถกี่โมงถึงกี่โมง แล้วขากลับจะมีรถขบวนไหนกลับบ้างนะคะ เมื่อเป็นที่พอใจแล้วเราก็ไปซื้อตั๋วกันเลยค่ะ เราตีตั๋วเสร็จนะคะ เราใช้ขบวน รถธนบุรีนครปฐมนะคะ เที่ยว 13:10 น.นะคะ จะถึงนครปฐม 14:17 น.ค่ะ แล้วเที่ยวกลับเราจะกลับเที่ยวรถไฟเที่ยวเวลา 16:24 น.ค่ะ มีเวลาเหลือเป็นชั่วโมงนะคะ จะพามาเดินศาลาน้ำร้อนนะคะ ข้ามฝั่งก่อนนะคะ ตึกสูงๆคือตึกโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ปิยราชการุณนะคะ ตามมาเลยค่ะ รถไฟสายธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ น่านั่งรถไฟไปเที่ยวประจวบนะ เออ <laughs> น่านั่งไปเที่ยว แต่ต้องออกแต่เช้าเลยอะ ถ้าเราจะไม่ค้างคืนนะ เพราะว่าถ้าออกเวลาเนี่ย เที่ยงกว่าเนี่ย ไปถึงประจวบอะประมาณบ่าย 3 โมง เราจะไม่ได้เที่ยว
จากอันสุดท้ายใครจะช่วยซื้อไปฝากสาวๆมั่งตา
เอามาก็ได้ค่ะช่วยกัน3 อัน 100เนาะ
ให้เองเลยลดไป20
เนี่ยเดี๋ยวหนูต้องหิ้วไปนครปฐมแล้วเดี๋ยวหนูก็หิ้วกลับมาอีกโอ้ยจริงๆเลย
หิ้วกลับมาไปพระประแดงลูกแม่เอ้ยได้บุญนะลูกสาวยาย
สาธุค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ และบนขบวนรถท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย
รถไฟจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสุไหงโกลกนะคะชานชาลาที่1นครปฐม จุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมนะคะ
To Sungai Golok. Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number 1. Thank you.
มาแล้วมาแล้วรถไฟฉึกฉักฉึกฉักไปสุไหงโกลกมาแล้ว
โปรดทราบที่นี่สถานีนครปฐมก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เดินทางกลับนะคะถึงสถานีธนบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงประมาณเวลา 17:58 น.นะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรถ2แถวนะคะไปที่โรงพยาบาลปิยราชการุณแล้วก็ข้ามฝั่งไปฝั่งพระบรมมหาราชวังท่าช้างนะคะ